ข้างในไงโหน่าเป็นอะไรที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยมาเลย
เราบอกแล้วมาแต่เช้ามันไม่มีของกินหรอก
เออ อ้าวอันนี้อยู่อันนี้เหรอครับอ่ะหรือว่าคนละคน
คนเดียวกัน
อ๋อที่เก็บเงินนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้ไอคนละคน
อ๋อ คนละคนอ๋อ เห็นใส่เสื้อ นึกว่าคนเก็บเงินเมื่อกี้เฮ้ยเหมือนกันเลย ที่เดินผ่านเมื่อกี้คือคนนี้
ใช่
อ๋อคือนึกว่าคนเก็บเงินมาเดินผ่าน
เนี่ยน้ำปั่นแตงโมกล้วย
ชากาแฟสั่งได้ค่ะลูกค้า
โอ้โห อาหารกินเต็มไปหมดเลยโอ้ตรงนี้ก็มีเธอ แก้วมังกรปั่นเธอ หนูก็ CHEER ทำคนแรกเนี่ย ตัวนี้ก็มี
เคยกินอะไรอ่ะ
ฮะ
ชากาแฟก็สั่งได้จ้า
มะเขือเทศปั่นก็มี
อืม
แอปเปิลปั่นก็มี โห แบบธรรมชาติมากเลย เออ ดีนะ เธอดึงดูดให้มาที่ตลาดนี้ มีแต่แบบธรรมชาติธรรมชาติ
เคยกินอะไรน้ำปั่น
เฮ้ย มีคนมา ฮะ
สั่งได้ชากาแฟก็สั่ง
เคยกินอะไร
จะกินอันนี้เหรอ
เออ
โอเค เอาที่กูไม่เอาแก้วมังกรเพราะเคยกินแล้วเจอน่าจะเอามะเขือเทศสดปั่น เธอ เฮ้ยว่าเอาส้มปั่นก็ไม่แน่ใจเฮ้ย ชามะนาวปั่นก็มีแตงโม เอาไงเดียวกาแฟป่า
ใช่ กาแฟป่าลองไหม?